พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณลู ฟูลินเลิฟ เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง เส้นท่อชีวิต และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า คุณลูฟูลินเลิฟเป็นพยานว่า
หลานฝาแฝดหญิงและชายของเราเกิดก่อนกำหนดสิบสัปดาห์ พวกเขามีน้ำหนักสองปอนด์สิบออนซ์และสามปอนด์ตามลำดับ ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังคลอด พวกเขาถูกส่งไปยังห้องอภิบาลทารกแรกเกิดวิกฤตในโรงพยาบาลใหญ่ สายไฟที่ติดกับท่อมากมายหลายเส้นติดอยู่กับร่างกายเล็กๆของพวกเขา เพื่อตรวจสอบสัญญาณชีพของพวกเขา ช่วยให้พวกเขาหายใจและรับสารอาหาร สายท่อชีวิตเหล่านี้ช่วยทำให้ฝาแฝดมีชีวิตอยู่เป็นเวลาสองเดือน พวกเขาจึงจะสามารถอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง เมื่อเราอยู่ในช่วงที่น่ากลัวนี้ ดิฉันก็มีเส้นท่อชีวิตที่ค้ำจุนดิฉัน ทั้งญาติ เพื่อนๆ และครอบครัวอื่นที่โบสถ์ของดิฉัน ตรวจสอบความคืบหน้าของทารกทุกวัน และอธิษฐานเผื่อพวกเขา รวมทั้งพ่อแม่ของทารก และเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาล ดิฉันไม่เคยอธิษฐานอย่างร้อนรน หรือบ่อยเท่าในช่วงสองเดือนนั้นมาก่อนเลย ดิฉันบอกตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า พระเจ้ามีทารกตัวน้อยอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ความคิดนี้นำความสบายใจมาสู่จิตวิญญาณที่วิตกกังวลของดิฉันมาก เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่น่ากลัว เราอาจลืมอธิษฐาน หรือเราอาจจะอธิษฐานเป็นทางเลือกสุดท้าย แต่การอธิษฐานให้ความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา พระองค์ทรงดูแลเราให้ผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปได้ พระองค์ไม่เพียงต้องการให้เราอยู่รอดเท่านั้น พระเจ้าต้องการให้เราเติบโตมากขึ้น ข้อคิดสำหรับวันนี้ การอธิษฐานทำให้ข้าพเจ้ามั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วย และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ห้องอภิบาลทารกแรกเกิดวิกฤต ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงรักษา ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อมั่นว่า พระองค์มีแผนการสำหรับชีวิตในปัจจุบันและในอนาคตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณที่ทรงดูแลและอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ